ชาวพังงาอายุยืนมีความสุขรากเหง้าจริงๆแล้วมีกลุ่มเครือข่ายสังคมที่ค่อนข้างเข้มแข็งมีจัดการองค์ความรู้ในพื้นฐานของชุมชนผู้ใหญ่สอนเด็กเกิดการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการจัดการสุขภาพสังคมดูแลตัวเองทางสาธารณสุขนี่ก็แค่ไปส่วนเสริมแน่นอนเรื่องฟันมี สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีฟันครบที่พอจะเคี้ยวอาหารได้อันนี้ภาครัฐต้องเข้าไปช่วยละ คือแต่ก่อนเนี่ยเราจะเป็นลักษณะ healthcare ที่เราคอยไปจัดการเขาก็ต้องเปลี่ยนวิธีทำงานเป็นพี่เลี้ยงละ
ทางวัดก็มีหลักคำว่าบวรบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนหรือราชการเห็นว่า วัดมันอยู่ตรงกลางให้วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน สร้างสุขให้เกิดขึ้นกับชุมชนในหลายมิติเราจะไม่มองเฉพาะในส่วนมิติทางด้านศาสนาคือเรื่องของศีลธรรมอย่างเดียวด้าน สุขภาพอนามัย ด้านประกอบสัมมาชีพ วัดก็สามารถที่จะ ตอบสนองความต้องการกับชุมชนได้โดยที่ไม่ขัดด้วยหลักศีลธรรมอันดีของวัดวัดจัดหาอุปกรณ์ตามความต้องการของผู้สูงอายุจัดลานวัดลานใจและก็ลานกีฬาลานธรรมลานวิถีไทยสร้างความสุขร่วมกันเพราะฉะนั้นประตูวัดเราเปิดตลอดเวลาเป็นเขตพื้นที่สาธารณสงเคราะห์เป็น สถานที่ที่รวมคนไว้ทั้งสามวัยเป็นศูนย์เรียนรู้การศึกษาชีวิตของชุมชน
งานผู้สูงอายุ ของพังงานะนั้นเราทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สมบูรณ์ที่สุดเรามีธรรมนูญสุขภาพทั้งจังหวัด ลดโฟมลด สารพิษ ลดหวานมันเค็มในพังงาตอนนี้เฉลี่ยผู้หญิงเกินแปดสิบสองแล้วผู้ชายก็เกินเจ็ดสิบห้าแล้วสูงกว่าระดับประเทศเฉลี่ยทั้งหญิงทั้งชายพังงาในเจ็ดสิบแปดบวกเหลืออีกจุดกว่าๆส่วนวัยเด็กนั้นเรา เด็กตายนี่น้อยมากเราต่ำอยู่แล้วเมาไม่ขับทุบกันตีกันเป็นปัญหา
มันก็ไม่เนาะรู้เนาะทางบางเมื่อกัน
พังงานี่รับรองไม่เกินห้าปีเราต้องถึงแปดสิบแน่
เออเปยังแจ๋ว